สวัสดีครับเพื่อนๆน้องๆนะครับที่กำลังหางานอยู่นะครับวันนี้ฮีโร่นะครับ พาน้องๆมาดูป้ายรับสมัครงานนะครับ เป็นป้ายของไทยมัตโต NS นะครับอยู่เฟส 4นะครับ ตำแหน่งงานว่างตัวนี้จะเป็น ไม่โฟกัสเลย จะเป็นพนักงานตรวจสอบคุณภาพนะครับ QC Work Temporary Worker นะครับคือพนักงานตรวจสอบคุณภาพนะครับสัญญาจ้าง3 เดือน สามารถ และต่อสัญญาไปอีก คราวละ3 เดือนทางนี้ขึ้นอยู่กับออเดอร์ การผลิตของพนักงาน สวัสดิการจะมีรถตู้รถรับส่งอาหารกลางวันฟรีเบี้ยขยัน ค่าครองชีพ ค่าร้อนและ ค่าสภาพแวดล้อมนะครับค่ากะ กองทุนสำรองเลี้ยงชีพค่ารักษาพยาบาลโบนัส และอื่นๆนะครับสอบถามรายละเอียดได้ที่ฝ่ายบุคคลนะครับ เพศชายอายุ 22-35 ปีวุฒิการศึกษาม.3 ปวส. ทุกสาขาวิชานะครับประสบการณ์ 0-1 ปีสามารถทำงานหนักได้อดทน ไม่ตาบอดสีสามารถเข้ากะได้สามารถอ่านได้เขียนภาษาอังกฤษเบื้องต้นได้ ถ้ามีพาหนะส่วนตัว ต้องมีใบขับขี่ด้วยนะครับหลักฐานการสมัครอย่างละ1ชุด สำเนาวุฒิการศึกษาสำเนาบัตรประชาชน ที่ไม่หมดอายุสำเนาทะเบียนบ้าน สำเนาหลักการทางการเกณฑ์ทหารหรือสด8สำหรับพนักงานชายหลักฐานการผ่านงานถ้ามี รูปถ่าย1นิ้วถ่ายไว้ไม่เกิน6 เดือนนะครับ บริษัทตั้งอยู่เฟส 4นะครับ ทำเกี่ยวกับ ฉีดเม็ดพลาสติกนะครับเนี่ย ผมเคยทำที่นี่มา3 ปีนะครับเนี่ย โรงงานเก่านะครับเคยทำมาอยู่3 ปีนะครับ แล้วจะมีอีกที่หนึ่งนะครับ เป็นโรงเหล็ก เดี๋ยวเราจะพาไปดู เป็นโรงเหล็กโรงนี้เป็นเกี่ยวกับรถ บรรทุกเหล็กนะครับไม่รู้ว่าเห็นเขามีป้ายรับสมัครงานอยู่นะ เดี๋ยวไปถ่ายให้ดูนะครับว่า เขาจะมีรับสมัครงาน ตำแหน่งอะไรบ้างนะครับ ตรงนี้เป็นทางไป โรงงานคอบร้านะครับ คอบร้า แล้วก็ ไอซินนะครับ IHI Turbo ฮีโน่นะครับเช่นนี้นะครับ มันจะบอกชื่อโรงงานใหญ่ๆนะ อันนี้จะเป็นรับสมัครพนักงานฝ่ายผลิตนะครับเนี่ย รับสมัครพนักงานฝ่ายผลิต บริษัท โพสโคไทยน็อกนะครับ พนักงานฝ่ายผลิตทั่วไปเพศชายอายุ 25 ปี ผ่านการเกณฑ์ทหารแล้ว มีประสบการณ์ในโรงงานเกี่ยวกับคอย เซ็นเตอร์สามารถทำงานเข้ากะได้สามารถใช้ เครนหรือ โฟล์คลิฟต์ได้ดีนะครับสามารถใช้โปรแกรม Microsoft Office ได้นะครับ การศึกษานะครับวุฒิปวช มีประสบการณ์หรือวุฒิปวสสาขาช่างยนต์ช่างกล ช่างเชื่อมโลหะนะครับสามารถมาทำงานได้นะครับ วันนี้ก็มา ให้น้องๆเพื่อนๆดูนะครับสองโรงงานก่อนนะ นี่ ทางหน้าโรงงานจะเป็นอย่างนี้นะครับ ตรงนี้เป็นสามแยกตรงนี้จะไปมอเตอร์เวย์ ฝั่งนี้จะไปข้ามมอเตอร์เวย์ไปทางเดนโซ บิสโตนนะครับฝั่ง เลี้ยวขวาฝั่งนี้ก็จะไปทางวัดมาบสามเกลียวนะครับ บริเวณตรงนี้จะอยู่ในพื้นที่ของ เขาจะเรียกว่าเฟส 4นะครับ เฟส 4จะมีนิคมจะมีโรงงานที่รับสมัครพนักงานเยอะนะครับ ส่วนบริษัทไทยมัตโตะนี่ ฮีโร่เคยทำอยู่ 2-3 ปีนะครับเนี่ย โรงงานฉีดเม็ดพลาสติกนะครับ ซึ่งโรงงานอีกโรงหนึ่งก็อยู่ฝั่งตรงข้ามกันนะครับ เวลาน้องๆมาสมัครก็ จะมีป้ายรับสมัครงานหน้าโรงงานนะครับในซอยนี้จะมีรับสมัครงานเยอะมากเลยนะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ฮีโร่มาฝากงานอยู่2โรงงานนะครับพนักงานฝ่ายผลิตนะครับ QC จำนวนหนึ่งนะครับ โอเคนะครับคลิปนี้ถ้าคิดว่าคลิปของฮีโร่มีประโยชน์นะครับก็อย่าลืมฝากแชร์ให้กับเพื่อนๆทุกคนที่กำลังหางานอยู่ด้วยนะครับ ขอให้ทุกคนได้งานจากคลิปของฮีโร่ครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ